ขอถามหน่อยพี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ยังไม่มีราคาเลย
ยังไม่มีราคา ราคาประเมินไม่ได้หรือว่าไงพี่
ยังไม่ได้มีราคาในตลาดครับ เป็นตัวแรกๆที่มันเพิ่งหลุดมาในประเทศ
ฮะสวัสดีครับผมผมอา ซี วันนี้ผมมางาน Pet Expo สองพันยี่สิบ นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับพี่มีน
สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันโดยที่ไม่นัดหมายเลย
วันนี้เนี่ยผมก็เอาใจคนรักชูก้าอ่าพอดีว่าเห็นมีซุ้มชูก้าอยู่นะครับอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูชูก้าเลยนะครับผมใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เราไปดูชูก้าเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูเขาโชว์ชูก้านะครับผมนี่ก็จะเป็นเอ่อเขาโชว์ชูก้ากันนะครับให้ชูก้า แข่งแข่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาชูก้าแข่งปีนเชือกอ๋อใช้ชูก้าแข่งปีนเชือกนะครับผม อ๋อ วิธีก็คือ ให้ชูก้าเกาะเชือกแล้วก็ปีนเชือกนะครับผมตัวไหนขึ้นสุดเนี่ยตัวนั้นก็จะชนะนะครับผมอ๋อตัวไหนขึ้นก่อน ตัวไหนขึ้นถึงก่อนก็ตัวนั้นก็จะชนะนะครับโอ้ยโอ้ยอ๋อโอ้ย เอ้ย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  ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ถึงแล้วตัวนี้ถึงแล้วตัวนี้ถึงแล้ว โอ้ย ตัวนี้เป็นตัวชนะนะครับโอ้ย อ่ะมีซ้อมเหรอ
ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
เพราะก็ก็ไอติมบอกว่ามันไม่ไต่ขึ้นนะไอตัวนี้มันไต่ลง
อ๋อเหรอ
ไอติมบอก
อ่าต่อมาเป็นรอบสองนะครับผมรอบสองโอ้ยอ๋อดูแชมป์เก่าสิแชมป์เก่าสิ ครั้งนี้จะเสียแชมป์ไหมโอ้ยแชมป์เก่าโอ้ยถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีกปีนอีกปีนอีกเฮ้ยตัวนู้นจะขึ้นแล้วตัวนู้นจะถึงแล้วตัวนู้นจะถึงแล้ว โอ้โห ถึงแล้วนะครับผม
มันยังงงอยู่ตรงกลางอยู่เลย
<laughs> ตัวนี้ไม่ยอมขึ้นฮะ <laughs> ลองแบบแข่งลงไหม <laughs> ตัวนี้บอก ว้าว โอ้หลายตัวเลยพี่ครับชูก้านี้เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ยเขาเรียกชูก้าเนาะ
ครับ
มันกัดไหมพี่
มันมันจะมีกัดอยู่ครับ
กัดอยู่เนาะ
เดี๋ยวอยู่จะมีตัวผู้เขากัด
อ๋อ
แต่ตัวเมียจะไม่กัด
บ้านพี่เลี้ยงกี่ตัวครับ
สี่ครับเหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวลูกเขา
อ๋อนี่คือลูกเหรอ
อ่าเนี่ยลูกลูกสองคนนี้ครับ
อายุกี่เดือนแล้วเนี่ยพี่
อันนี้ประมาณสี่ครับ
สี่เดือน
ใช่
โอ้โห โอ้โหอ้วนมาก
ใช่
โอ้ อ้วนมาก จะตกไหมเนี่ย
ไม่ครับแล้วแล้วตัวเนี้ยตัวเนี้ยตกเพราะตัวเนี้ย
อ๋อเดี๋ยว
เพิ่งจะฝึกปีน
อ๋อ
แต่พวกนี้เขาฝึกปีนมานานแล้ว
โอ้โห ตัวอ้วนมากเลยนะตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกสีอะไรนะครับพี่
อันนี้โมซาอิครับ
โมซาอิเหรอ อ๋อโอ้โหเอาขี่แล้ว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 
เขากะเดี๋ยวมาผสมกันเนี่ยแหละ
อ๋อ ผสมมันกับตัวบนเนี่ย
ก็รออายุครับ
อ๋อรออายุเหรอกี่เดือนกี่ปีผสมได้ครับพี่
ก็เห็นเขาบอกตัวผู้ประมาณสักสิบเดือน
อ๋อสิบเดือน
ถ้าตัวเมียก็ปีหนึ่ง
อ๋อ โหไม่นานเนาะ แม่เฮ้ยเอาคืนดีกว่าพี่กลัวตกมากเลย <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ ตัวไหนชื่ออะไรบ้างครับพี่
ตัวนี้ชื่อมูหลาไอ้ยมูหลาน
มูหลาน
หมี
หมี
ไอ้มายู
มายู
อันนี้พี่มะลิแก่สุด
พี่มะลิ โอ้โหทำไมน้องอ้วนแบบนี้เนี่ยโอ้โห แบบตั้มมั่มน่ารักมากเลยเนี่ย
มะลิหอมมากช่วงนี้
โอ้โหเฮ้ยทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
นี่นิสัยไม่ดี
โอ้
ค่อยกินขนมแล้วเป็นอย่างนี้
ต่อหน้าแม่ยังทะเลาะกันนะเนี่ย
เนี่ยค่อยขนมอ่ะ แล้วนิสัยไม่ดีเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
เถียงเก่ง
ไอ้ที่มันกินอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
ขนมชูก้าเลีย
อ๋อขนมชูก้าเนาะ โอ้โหน้องชอบกินมาก
ใช่ไม่ค่อยได้ให้นะนานๆให้ที ไม่ไหว
<laughs>
ให้แล้วทะเลาะกันน่ะ
ว่าทำไมเขาไม่จับเสื้อหรือ
ว้าวตัวนี้ชื่อน้องอะไรครับพี่
โบอาครับ
โบอาเหรอโอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ขวบครับ
สี่ขวบสี่ปีเนาะ
สี่ปีครับ
น้องกัดไหมครับพี่
ไม่กัดครับจับ
ไม่กัดเหรอ
จับ
อ๋อจับได้ไหมโอ้ยตัวอ้วนมากขึ้นมาแล้วตัวผู้ตัวเมียครับพี่เนี่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเหรอ
ครับ
โอ้โหน้องเขาแบบมีลูกไหมครับ
มีแล้วคอกหนึ่งครับ
มีแล้วคอกนึง
ใช่ครับ
โอ้โหแบบตัวใหญ่มากอย่าให้ชูก้าที่บ้านอ้วนแบบนี้บ้างอ่ะไอ้กินอะไรครับเนี่ย
เคยมีแต่แล้วก็ กินลีด
<laughs> กิน
กินลีดกินลีดเก่งๆครับกินลีด
กินลีกกินเก่ง ว้าวเฮ้ยมานี่แล้วน้องจะล่วงไหมครับ
ไม่ร่วงครับไม่ร่วงครับ
กลัวน้องล่วงมาเลย โอ้ยหอมด้วยหอมด้วย <laughs> เขาน้องเขาสีอะไรครับพี่
สีโมซาอิพายครับ
โมซาอิเหรอ
พายครับ
โมซาอิพายมีพายด้วย
ใช่ครับ หน้าเป็นพายครับ
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าชูก้าเนาะ
ใช่ครับ
นึกว่าหมู <laughs> ไม่ใช่หมูนะโอ้โห
หมูก้าไกเดอร์
อ้วนมากชูก้าไรเดอร์คือเพื่อนดูนะหนังเขาแบบหย่อนแบบอ้วนแบบตุ้งมั่มมากเลยนะน่ากอดมากเลยนะครับเพื่อนโอ้โหจุบนะเมีย โอ้โห ว้าว เอากลับบ้านดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ พ่อเขาอยู่นี่นะครับผมโอ้โห น่ารักมากเลยนะครับที่นี่คือสวรรค์ของคนเลี้ยงชูก้าเลยนะครับผมโอ้โหเพื่อนดู น่ารักมาก อยากให้ชูก้าที่บ้านอ้วนแบบนี้บ้างจังเลยอ่ะเพื่อน โอเคคืนครับผมกลัวมันร่วงมากเลยพี่
ครับ ไม่ไม่ร่วงครับไม่ร่วง
ไม่ร่วงเนาะน้องเขาปีนเก่งเนาะที่บ้านเลี้ยงอยู่กี่ตัวครับพี่
ตอนนี้สิบสี่ครับ
สิบสี่แล้วเหรอโอ้โห
ครับผม ก็ก็ก็ขึ้นว่าก็ เกือบทุกตัวครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวพี่ใหญ่สุดเนาะ
มีมีเจ็ดมีเจ็ดปีเจ็ดปีอยู่สี่ห้าตัวหกตัวครับ
เจ็ดปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห น้องเขาอายุยืนถึงกี่ปีเนี่ยครับ
สิบถึงสิบห้าปีครับ
สิบถึงสิบห้า
ใช่ครับ
ตั้งแต่พี่เลี้ยงชูก้ามานี่คือเคยโดนกัดไหม
บ่อยครับ
บ่อยเหรอ
ใช่เป็นเรื่องธรรมดาครับ
เป็นเรื่องธรรมดา
หนึ่งเรื่องของการผิดกลิ่น
อ๋อ
ผิดกลิ่นของของชูก้าทุกคนจะมีกลิ่นอาณาเขตของแต่ของแต่ละคนอยู่แล้ว ซึ่งเขาจะหวงอาณาเขตแล้วก็กลิ่นเจ้านายถ้าเขาแบบถ้าเจอคนบ่อยเงี้ยเขาจะไม่ไม่ไม่โดดไม่ตื่น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เล่นได้ทุกคน
อืม
จับได้ อืม
แม่ น่ารักเหลือเกิน
ด้านนู้นก็กำลังป้อนอาหาร
เล่นทั้งวันก็ไม่เบื่อนะพี่นะถ้าอ้วนแบบเนี้ย
ชูก้าทุกตัวมีความน่ารักของเขาหมดทุกตัวครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ที่บ้านมีสีอะไรบ้างครับพี่
ครับ ก็มี normal ครับมี normal white face normal normal จะเป็นหลักเพราะว่าเลี้ยงมัน
normal white face
normal มาก่อน
อ๋อ
ประมาณ แปดตัว แล้วก็จะมีพวก
อ๋อ
white face มีโมซาอิอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆผสมไปครับ
อ๋อ พี่ครับขอถามหน่อยว่าตัวนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับพี่
ถ้าเป็นอเมริกาก็จะเรียก caramel albino
caramel albino อ๋อเอาออกมาแล้ว
โอ้
ฮะตาแดงด้วยเหรอ
ตาแดงด้วย
หัวล้านด้วยหัวล้านนี่แสดงว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ ใช่ครับ
โอ้โห ขอถามหน่อยพี่ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ยังไม่มีราคาเลย
ยังไม่มีราคา
ยังไม่มันเป็นตัว
ราคาประเมินประเมินไม่ได้หรือว่าไงพี่
ยังยังไม่ได้มีราคาในตลาดครับ
อ๋อคือ
เพราะมันเป็นตัวแรกๆที่มันเพิ่งหลุดมาในประเทศ
ฮะคือตัวนี้คือหายากเหรอครับพี่
ใช่มันเป็นสีที่ยังไม่มีกันเยอะครับ
อ๋อสีที่ในท้องตลาดไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ ยังไม่มีคนขายยังไม่มีราคาซื้อขายกัน
อ๋อยังไม่มีราคาซื้อขายด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ต้องไปพัฒนาก่อน
อ๋อต้องเอาไปพัฒนาก่อน
เอาไปเพาะก่อนชื่อน้องณเดชน์
ชื่อน้องณเดชน์
อ่า
อ๋อน้องณเดชน์โอ้โห
มันเป็นสีคาราเมลตาแดง
คาราเมลตาแดงพอพอที่จะประเมินราคาคร่าวๆได้ไหมพี่
ก็ ตอนนี้มันจีนให้ราคาเดียวกับตาชมพูครับอยู่ที่หกหมื่นกว่าบาทหกหมื่นกว่าบาท
อ๋อ ตาชมพู
ตาชมพูนู่นทางนี้นะครับทางนี้
อ๋ออ๋อตัวนี้เหรอ
อ่า
ไอตัวนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะครับพี่
albino albino เลย
อันบิโน อ๋อพี่แล้วตาตาเขาไม่เหมือนกันเหรอครับ
ตาเขาอันนี้ตัวนี้ตาจะสวยกว่าเป็นตาชมพูเลย
อ๋อ
ตาเหมือนในสัตว์เผือก
อ๋อตาชมพู
ทั่วๆไปครับเป็นชูก้าเผือกนั่นเอง
ชูก้าเผือก
ครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
อัมบิโน
albino ตาชมพู
ราคานี่หกเจ็ดหมื่น
ก็อยู่ที่ หกเจ็ดหมื่น
โอ้โห
ราคานี้ก็คือเป็นราคาที่จีนเขาซื้อนะครับราคาตลาดจีนซื้อ
อ๋อ แม่โอ้โห ราคานี่คือซื้อมอไซค์ได้สองคันนะ <laughs> โอ้โห
สวยแต่สวยสมราคา
สวยเลยนะครับแม่
เป็นเป็นสีที่ตลาดต้องการ
สีที่ตลาดต้องการ
ตลาดเมืองนอก ตลาดเมืองตลาดเมืองจีนเนาะต้องการชอบ
อ๋อนี่คือผลิตส่งจีนอย่างเดียวเหรอพี่
ครับผมลูกค้าจีนเนี่ยวันนี้คนจีน
อ๋อ
เดี๋ยวรอ
Hi, I take picture this one. Yes.
เดี๋ยวรอเสื้อมันลงเพราะว่า
Okay, ค่อย ผมมา
ส่งให้จีนอย่างเดียวประเทศไทยก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผม ก็งานนี้เนี่ยเป็นงาน Pet Expo ที่เขาจัดที่ไบเทคบางนานะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันที่เขาจัดวันที่สามถึงวันที่หกเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็น่าจะน่าจะหมดแล้วนะ <laughs> โอเคก็ใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะงานน่าจะจบแล้วนะครับผมรออีกทีก็ปีหน้าเลยนะครับก็โอเคนะครับก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็ฝากช่องนี้ให้กับคนรักชูก้าไกลเดอร์ด้วยนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย